อยากให้ทำตามที่พูดค่ะ แล้วก็ชื่อสรพงษ์นะคะ
เราก็เนี่ยหลักฐานทุกอย่างเป็นเรื่องหลักฐาน แล้วที่พวกพูดตรงๆนะ ใบนี้นะคะ ฟังนะทุกคนฟังนะใบนี้เป็นของแท้นะ ดูไว้นะ ให้2 ล้านไม่ต้องมาพูดอะไรกับฉันนะ ฉันให้มึง2 ล้านสดๆแล้วกูเลิกไปนกระเทยกูไม่จะไม่เป็นกระเทยจบ อ้าวสวยมากค่ะใบนี้สวยมากค่ะ ใบนี้เราไม่ขายนะคะ เราไม่ขายแล้วอ่ะ เราจะต้องทำแบบที่ช็อปแอมนี่เขาทำนะคะอ่ะ เขียนค่ะ ใบนี้เป็นอะไรคะ ปอ ปอ มโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ ฉันให้มึง2 ล้านสดๆแล้วกูเลิกเป็นกระเทยกูไม่จะไม่เป็นกระเทยจบ จะไม่เป็นกระเทยจบ
กลับมาเจอกันครับกับรายการ Law Around ครับกฎหมายน่ารู้ทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และทางแฟนเพจ Law Around ครับซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาติดตามกระแสข่าวสารนะครับที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ปัจจุบันครับจนติดเทรนด์ Twitter อันดับที่ 1 นั่นก็คือเรื่องราวของกระแสกระเป๋า Hermes นะฮะที่มีการลั่นวาจาเอาไว้ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับจนเป็นกระแสดราม่าว่ากระเป๋าใบนี้จะมีความแท้หรือว่ามีเป็นของปลอมหรือเปล่านะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยหลังจากที่มีการลั่นวาจาเอาไว้แล้วนะครับล่าสุดเนี่ยมีการส่งพิสูจน์ไปนะฮะยังสถาบันที่ตรวจกระเป๋าแบรนด์เนม ปรากฏว่าพบว่าเป็นของจริงเอาละสิเรื่องนี้ทางด้านของผู้ซื้อกระเป๋านะฮะอย่างคุณจีน่าจะมีความผิดที่มีการลั่นวาจาเอาไว้หรือไม่อย่างไรเราจะไปพูดคุยกันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นกันในรายการกฎหมายน่ารู้ Law Around ในวันนี้ครับ เอาละครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในรายการ Law Around ครับกฎหมายน่ารู้ทางช่อง POLICETV ครับสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับประเด็นที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อช่วงต้นรายการนะฮะแน่นอนว่าตอนนี้กระแสดราม่าติดอันดับหนึ่งนะฮะของเทรนด์ Twitter ติดต่อกันถึง2วันเลยทีเดียวนะฮะบ้างก็บอกว่ามีเรียกคำเรียกขึ้นมานะฮะนั่นคือคุณสรพงษ์นะฮะ วลีฮิตเลยตอนนี้สรพงษ์จ่าย2ล้านแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับประเด็นดราม่าเรื่องของกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อหนึ่งครับมีสาวคนหนึ่งครับนำกระเป๋าเนี่ยไปเพื่อที่จะขายต่อนะฮะในราคามือสองประมาณ 375,000 บาทแต่หลังจากนั้นเนี่ย ร้านที่รับกระเป๋าไปเนี่ยเขาบอกว่ากระเป๋าที่สาวคนนี้เนี่ยนำมาขายต่อเนี่ยไม่ใช่ของแท้ แล้วก็เอาปากกามาขีดนะฮะแล้วบอกจะไม่มีการส่งคืนด้วยเป็นการยึดกระเป๋าของสาวคนนี้ไปเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวนี้แน่นอนกลายเป็นกระแสดราม่าใหญ่โตครับเพราะว่าล่าสุดนั้นมีข่าวออกมาว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยเอ้าส่งตรวจไปถึงสถานตรวจของแบรนด์เนมที่อเมริกาเป็นของจริงขึ้นมาซะงั้นเลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้แหละเป็นอย่างไรฮะเรื่องราวของกฎหมายครับที่ คำพูดของขออนุญาตนะฮะเรียกสรพงษ์แล้วกันนะฮะเพราะเขาบอกแทนตัวเองว่าสรพงษ์ไปแล้วนะหรือว่าคุณจีน่านั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องนี้กันมากยิ่งขึ้นและผู้ที่จะมาตอบคำถามในเรื่องของข้อกฎหมายในวันนี้ครับเช่นเคยครับพันตำรวจเอกธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมครับรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาครับท่านรองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แน่นอนเลยพูดถึงคร่าวๆกับประเด็นที่เป็นกระแส ในเรื่องนี้ถามรองก่อนฮะความคิดเห็นในเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างฮะ
ครับ ครับก็คือกระแสตอนนี้เรื่องการขายสินค้าออนไลน์ผมว่ามันเป็นกระแสที่นิยมของคนทั่วไปนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นบุคคลที่ประกอบอาชีพนี้ก็จะเริ่มมีความชำนาญและมีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นในการที่จะ
อืม
พูดและก็สื่อสารออกไปแต่การสื่อสารประเภทแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรายการสด
ครับ
ไม่มีการกลั่นกรองนะครับเมื่อมีการผิดพลาดหรือ
อืม
การทำอะไรที่เกินเลยเนี่ยไม่มีคนที่จะบล็อกไว้นะครับมันก็เคยเป็นเหตุอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับ
อืม อืม แน่นอนนะฮะว่าจากการกระทำของฝ่ายร้านเนี่ยรับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมไปแล้วที่มีการตกลงในตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ารับซื้อหลังจากได้รับของเนี่ยก็พร้อมเช็คเลยนะฮะแล้วก็แจ้งว่า เฮ้ยกระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นของปลอมพร้อมกับมีการใช้ปากกาเขียนลงบนกระเป๋าว่าปลอมนะฮะแล้วก็ไม่โอนเงินไปให้ผู้ที่นำกระเป๋านี้เนี่ยจะมาขายนะฮะเราก็บอกว่าไม่คืนของให้ด้วยเพราะเป็นของปลอมขอเจ้าของกระเป๋าครับขอนัดเจอเพื่อเช็คสินค้าพร้อมกันอีกครั้งก็มีการบ่ายเบี่ยงไม่ไปเจอแน่นอนการกระทำแบบนี้ถ้าพูดถึงตามหลักกฎหมายนี่มีความเหมาะสมหรือว่ามีความผิดไหมฮะถ้าเกิดรับของของเขาไปแล้วแบบนี้
ทีนี้ผมอยากอธิบายเรื่องหลักกฎหมายก่อนนะครับเรื่องของสัญญาเขาเรียกว่าระหว่างผู้ขายเนี่ยกับผู้ซื้อคือน้องจีน่าเนี่ย
ครับ อืม
เขาเรียกว่าตกลงทำสัญญาซื้อขายกัน
อืม
นะครับสัญญาซื้อขายกันเนี่ยเขาเรียกว่าเมื่อเจตนาต้องกันนะครับ
ครับ
ผู้เสนอผู้สนองเนี่ยมีข้อเสนอและก็ตอบรับสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย
อืม
สัญญาเกิดขึ้นทันที
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสัญญาเกิดขึ้นการซื้อขายเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
กรรมสิทธิ์ก็จะโอนไปยังผู้ซื้อทันที
อื
เบื้องต้นเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะถ้าเข้าใจอย่างนี้ปั๊บเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องต่อไปได้ง่ายๆเลย
ม อืมอืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย เมื่อมีการตกลงซื้อขายกันแล้วมีการต่อรองราคากันแล้วหลายรอบจนทั้งสองฝ่ายจบที่ราคาที่ต้องการ
อืม อืม อ่า
ผู้ขายต้องการขายผู้ซื้อตกลงที่จะซื้อ
อ่า ครับ
สัญญาเกิดขึ้นครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินในกระเป๋าใบนี้
ตกเป็นของผู้ซื้อแล้ว
เป็นของผู้ซื้อเลยไม่ต้องคุยเรื่องเงินที่ยังไม่ได้จ่ายนะ
อืม ครับ
ไอ้เรื่องเงินก็ส่วนของเรื่องเงินไป
แล้วทีนี้ในกรณีที่เกิดการเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาประเด็นแรกเลยนั่นก็คือพอเขาบอกว่าตกเป็นของผู้ซื้อเนี่ยแต่ผู้ซื้อบอกว่ากระเป๋าที่ขายมาเนี่ยเป็นของปลอมนะฉันไม่จ่ายเงินคืนให้อ้าวแล้วแบบนี้มันเป็นการยักยอกทรัพย์ด้วยหรือเปล่าฮะ
ครับ ทีนี้เข้าเรื่องต่อ
ครับ
ทีนี้เมื่อกรรมสิทธิ์เป็นของผู้ซื้อแล้วนะครับ
อืม
ตัวเองจะทำอะไรกับทรัพย์สินตัวเองก็ได้ นี่คือเราพูดกันหลักกฎหมายนะผมไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้
อืม ครับ อืม
นะครับเราก็ตามข่าวอย่างเดียว
จะขีดจะเขียนอะไรก็ได้แล้วแต่เลย
จะเอาไปเผาทิ้งก็เรื่องของตัวเอง
อืม
จะไปฟันทิ้งอะไรก็เรื่องของตัวเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นน้องจีน่าเขาเอาไปขีดฆ่าหรือทำ
เออ
ทิ้งอะไรไปก็เรื่องตัวเองแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นมีการพูดคุยต่อรองกันยกเลิกสัญญากันหรือเปล่าเราไม่รู้รายละเอียดเพราะมันเป็นเรื่องคุยระหว่างสองคนแต่มันไม่ได้มีประเด็นที่เกิดขึ้นเป็นข่าว
อืม อืม อ
ว่ามีการยกเลิกสัญญาการซื้อขายหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีการยกเลิกสัญญาการซื้อขายกรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นของน้องจีน่าอยู่
ืม อืม อ
นะครับเพราะฉะนั้นน้องจีน่าจะไปขีดเขียนจะเอาไปทำอะไรไม่คืนให้ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ืม อืมทีนี้คุณผู้ชมต้องมองในมุมมองของผู้ซื้อแล้วนะฮะทีนี้กลับกันแล้วนะฮะในมุมมองกฎหมายเนี่ยเมื่อเราได้มีการตกลงในเรื่องของราคากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยตกลงกันถ้าเกิดตามข่าวเนี่ยก็คือ
ครับ
375,000 บาทซึ่งทางคุณจีน่าเนี่ยเขาก็จะมีการรับเรียกว่าเป็นผู้ซื้อนะฮะรับกระเป๋านั้นมาแล้วนะฮะก็มีการขีดเขียนแล้วก็บอกว่านัดเจอกันโอเคจะไม่คืนกระเป๋านู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเนี่ยคุณจีน่าเนี่ยเขาก็มีการโอนเงินไปให้ยังผู้ขาย
ครับ ครับ
นั่นเองทีนี้เนี่ยมันกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกตรงที่เขาบอกว่ามันก็มีการต่อรองขึ้นมาเกิดขึ้นในระหว่างนั้นนะฮะอาจจะเป็นทั้งลายลักษณ์อักษรแล้วก็มีในไลฟ์สดด้วยบอกว่าในกระเป๋าใบนี้เนี่ยถ้า ไม่ใช่ของแท้จะยอมจ่ายเลยนะฮะ2 ล้านบาทอ่ะทีนี้มาถึงประเด็นเรื่องการพูดแบบนี้เกิดขึ้นมาในไลฟ์สดแบบนี้มันสามารถเอามาเป็นข้อกฎหมายได้ไหมฮะ
รู้สึกน้องจีน่าเป็นคนพูดว่าถ้าเป็นของแท้แต่ถ้าไม่เป็น ของแท้เนี่ย
อืม
เขาจะเรียก1 ล้านหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะมันมีการพูดคุยเจรจากันเนี่ยอันนั้นเป็นการตกลงหรือการท้าทายกัน
อืมอืมใช่ อืม
เรื่องส่วนตัวมันก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่
อืม
จะคุยกันแต่ในเรื่องของที่เอาไปประกาศให้ ผมก็ดูในคลิปอยู่นะว่าเขาประกาศกับน้องผู้เสียหายโดยตรงน้องชมพู่
อืมอืม
หรือพูดกับเพื่อนหรือพูดกับลูกค้า ที่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นของแท้เนี่ยเขาจะยอมเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงษ์
อืม อา
ใช่ไหม
ใช่
หรือแล้วก็จะจ่ายเงินคืนให้อีก2 ล้านด้วย
อืม
นั่นนะครับแต่ทีเนี้ยเขาพูดกับใคร ก็ยังไม่รู้นะครับในประเด็นข่าวแต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการพูดกับ
อืม ในไลฟ์ขึ้นมา
ในไลฟ์เขาแต่ไม่น่าจะพูดโดยตรงกับน้องชมพู่
อืม อ
นะครับอันนี้เราต้องดูข้อเท็จจริงอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ื ม ครับ
แต่ถ้าเป็นการพูดอย่างนี้บางคนก็มีประเด็นว่าเฮ้ยเป็นคำมั่นหรือเปล่าตามกฎหมายแพ่ง
อืม
จะฟ้องเป็นคำมั่นไหมผมไปดูข้อเท็จจริงใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะ การที่จะเป็นคำมั่นได้นะครับ
ครับ
ต้องเป็นการประกาศต่อคนทั่วไป
อืม
ให้คนทั่วไปคนใดคนหนึ่งก็ได้
อืม
ทำในสิ่งที่เขาต้องการ
อืม
ทำในสิ่งที่เขาต้องการและคนคนนั้นได้ทำให้แล้ว
อืม
อย่างเงี้ยเราผู้ประกาศเราต้องจ่ายเงินให้เขานะ
อืม
แต่ประเด็นนี้เขาประกาศให้กับน้องชมพู่ทำอะไรหรือเปล่า
อืม
ทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่บอกว่าถ้าไอ้ของอันนี้มันเป็นของจริงขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะจ่ายให้2 ล้าน
อืม
ผมยังมองว่าไม่ได้เข้าเรื่องของคำมั่นตามที่เป็นกระแสข่าว
อืมแต่สิ่ง
แต่ไปเข้าเรื่องอะไรครับไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะผิดไปเข้าเรื่องที่คุณเนี่ยทำนิติกรรมฝ่ายเดียว
เออ อื
เนื้อว่านิติกรรมฝ่ายเดียวก็คือแสดงเจตนาโดยชอบด้วยกฎหมายและด้วยใจสมัคร
ม อืม ซึ่งก็มีการเป่าประกาศออกมานั่นแหละที่บอกไปในตอนต้น
ถูกต้องถูกต้องใช่ประกาศออกมาแล้วสิทธิ์มันจะก่อให้เกิดผลอะไรก่อให้เกิดสิทธิ์ของคนที่รับข้อมูลข่าวสารตรงนั้น
อืม
ก็เกิดนิติกรรมขึ้นมาเป็นสัญญาประเภทหนึ่ง
อื
ซึ่งคุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำนิติกรรมนั้น
ม แสดงว่าเวลาเราถ้ายืมเงินเพื่อนหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรคล้ายๆกันแบบนี้แล้วมีการประกาศลง Facebook หรือว่ามีการโพสต์ข้อความอะไรแบบนี้แสดงว่ามันก็เข้าข่ายกฎหมายทางนิติกรรมหมดเลย
เข้าหมดครับถ้าเมื่อไหร่คุณทำด้วยใจสมัครแล้วก็
อืม
เต็มใจแล้วไม่ผิดกฎหมายนะ
อา
แล้วผลที่การกระทำอย่างนั้นเนี่ยมันก่อสิทธิ์ให้กับบุคคลใดคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบนะครับ
อืม แล้วอย่างกรณีล่าสุดเนี่ยพอกระเป๋านี้ถูกส่งไปตรวจกับทางสถาบันนะฮะซึ่งทางสถาบันเนี่ยก็ยืนยันว่าเป็นของจริงของแท้แน่นอนและของเนี่ยก็มีตำหนิจากหมึกปากกาที่ทางร้านเขียนซึ่งเราบอกไว้ตอนต้นแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับท่านรองไว้นะฮะว่าตอนนี้เนี่ยกรรมสิทธิ์มันตกเป็นของคุณจีน่าไปแล้วนะฮะ
ครับ
แต่อย่างเงี้ยราคาของมันก็ตกไปด้วยในกรณีนี้ทางร้านเนี่ยรับซื้อเนี่ยต้องออกมารับผิดชอบอีกไหมฮะถ้าเกิดสมมติกระเป๋าใบนี้เนี่ยมันเป็นของคุณจีน่าไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเขาบอกว่าน้องชมพู่เนี่ยอยากจะได้กระเป๋าใบนี้คืน
ถ้าจะอยากได้คืนก็ต้องเจรจากันเป็นการซื้อขาย
อืม ครับ
อีกรอบหนึ่งไม่เกี่ยวกันซื้อขายรอบแรก
อืม
รอบหลังก็มาคุยกันว่าฉันจะขอซื้อคืนจะราคาเท่าไหร่ก็ตกลงกันเองครับแต่ถ้าน้องจีน่าเขาไม่ขายให้มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อืม อืม
นะครับมันก็ไปบังคับให้เขาขายให้ไม่ได้
เพราะตกลงกันมาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ไปที่เรื่องต่อมาครับแน่นอนว่าต่อมาเนี่ยตรวจสอบนะฮะว่ากระเป๋าใบดังกล่าวเนี่ยเป็นของจริงก่อนเจ้าของกระเป๋าเนี่ยอัปเดตว่าจู่ๆทางร้านเนี่ยก็โอนเงินเข้ามานะฮะเมื่อสักครู่นี้บอกคุณผู้ชมไป 370,000 จริงๆเป็น 390,000 นะฮะ
390,000
5,000 บาทโดยที่ยังไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นการแบบลักไก่นะฮะตนจึงไปที่สน.ครับเพื่อลงบันทึกประจำวันนะฮะเนื่องจากว่ายังไม่ประสงค์ที่จะรับเงินดังกล่าวแล้วก็ขอยืนยันว่ายังไม่รับเงินก้อนนี้เพราะว่าอยากจะที่ทางร้านบอกเอาไว้เหมือนเป็นการแจ้งกรรมสิทธิ์ไว้ตอนแรกนะฮะบอกว่า
ครับ
ฉันจะจ่ายถ้าแท้เนี่ยจะจ่าย2ล้านบาทแล้วก็เลิกเป็นกระเทยพร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงษ์นะฮะจึงควรจะทำตามที่พูดนะฮะพอสถานการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยจะมีการดำเนินกฎหมายอีกไหมฮะพอ จีน่าเขาประกาศออกมาอย่างนี้แล้วในเรื่องนี้
คือความผิดที่ของจีน่าเนี่ยมันเป็นความผิดต่างกรรมต่างวาระ
ครับ
หลายกรรมอยู่นะครับกรรมแรกก็คือเรื่องของการซื้อขายอันนั้นอธิบายไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ในส่วนที่สองที่เขาเอากระเป๋าแล้วไปโฆษณาว่ากระเป๋าปลอมทั้งที่ไม่ปลอมเนี่ยแล้วก็ไปดิสเครดิตฝั่งผู้ขายเนี่ย
อืม อืม
ถ้ามีการระบุข้อมูลว่าซื้อมาจากใครระบุตัวตน
อ๋อ
ที่ชัดเจน อันนี้จะเข้าเป็นความผิดตาม เรื่องของหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
อืม
แล้วก็ในเรื่องของความผิด ตามพรบคอมพิวเตอร์ในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็ต้องรับผิดอีกส่วนหนึ่งนะมันคนละส่วนกับการซื้อขายแยกจากกัน นะครับนอกจากนั้นเนี่ยต้องชดใช้ค่าสินไหมในกรณีละเมิดอีกตามกฎหมายแพ่ง
อืม อืม
ที่คุณไปทำให้เขาเสียหาย เนี่ยนะครับที่จะโยงใหญ่
แสดงว่า เหตุการณ์กระเป๋าใบนี้เนี่ยพอโยงเรื่องกฎหมายนี้ถือว่ามีความผิดหลายเรื่องเลย
ใช่ครับหลายชุดไงชุดแรกเรื่องซื้อขายใช่ไหมครับผมชี้แจงให้เห็นประเด็นชัดเจนไปแล้วมันจบไปแล้วซื้อขายแต่หลังจากซื้อขายเสร็จสมบูรณ์แล้วการที่เขาโอนเงินให้นั้นไม่มีผล
เออ ครับ
คุณไปลงประจำวันว่าจะไม่ขอรับถ้าเปรียบเทียบผมไปซื้อของในเซเว่น
อืม ครับอืม
ซื้อของในเซเว่นเขาติดป้ายไว้ผมหยิบออกมาเขาติดป้ายไว้ราคาเท่านี้
อืม อ่า
แสดงว่าเขาเสนอแล้วนะเสนอเพื่อจะขายให้เราซื้อ
อ่า อ่าในตอนแรกแล้วอืม
ผมหยิบมาปั๊บผมสนอง
อ่า
ปั๊บการซื้อขายเสร็จสมบูรณ์ตังค์ผมยังไม่จ่ายเลยนะ
อืม อืม
แล้วผมก็ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บอกไม่รับ
อืม
เดี๋ยวไปแจ้งความก่อนว่าฉันจะไม่รับ
อื
เพื่อจะไม่ให้การซื้อขายเกิดขึ้นมันทำได้เหรอครับ
ม อืม
ถ้าเราคิดง่ายๆนะมันทำไม่ได้ แล้วเพราะนั้นไอ้น้องจีน่าเขาโอนเงิน395,000 ไป
จะบอกว่าไม่รับก็ไม่ได้เพราะว่าตอนแรกเราตกลงระบุราคากันแล้ว
ไม่มีผลครับเขาถือว่าก็สัญญาเขาก็จ่ายตามหนี้ไง มูลหนี้มันเกิดขึ้นเขาก็จ่ายชดใช้ตามมูลหนี้ค่าซื้อขาย
อืม แสดงว่าในกรณีนี้เนี่ยถ้าน้องจีน่าเขาโอนเงินไปแล้วเนี่ยทางคุณชมพู่เขาก็มีการบอกว่าไม่รับเงินเนี่ย
ครับ
พอทีนี้เนี่ยมีการเรียกร้องเกิดขึ้นเนี่ย ในเรื่องของปากเปล่าสัญญาที่มีการออกมาเปล่าประกาศในไลฟ์สดบอกว่าจะจ่าย2ล้านถ้าเป็นกระเป๋าจริงอย่างนี้ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคุณจีน่าจะต้องจ่ายอีกไหมฮะอีก2ล้านที่เกิดขึ้นเนี่ย
จ่ายครับ
อื
ถ้าเกิดว่าไปเข้าเรื่องของนิติกรรมที่ตัวเองได้กระทำและแสดงแล้วคู่สัญญาเนี่ยก็คือผู้เสียหายต้องดูว่าจีน่าเขาประกาศให้ใครเป็นคู่สัญญาเขาไง
ม ที่พูดไว้อืม ครับ อ
เพราะนั้นืถ้าประกาศโดยตรงไปถึงน้องชมพู่น้องชมพู่รับข้อเสนอขึ้นมา
ม
นิติกรรมเกิดขึ้น
ก็คือนอกเหนือจากค่าราคากระเป๋าเลย
ถูกต้องครับคนละส่วนกัน
อ
คนละส่วนกันครับต้องไปเรียกร้องในส่วนที่เขาประกาศที่
ืม ซึ่งแสดงว่าสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดชมพู่จะไปเรียกร้องกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหรือว่าขึ้นศาลขึ้นโรงขึ้นศาลไปนะฮะ
ครับ
ก็ไอ้ส่วน 395,000 บาทเนี่ยก็จะเก็บไปส่วนหนึ่งแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะเป็นค่าที่สินค้าที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันโดยตรงในตอนแรกแต่ว่า2ล้านเนี่ยเป็นค่านิติกรรมที่ทางจีน่าพูดออกมาไว้เนี่ยก็ต้องเป็นการจ่ายเพิ่มมาอีก
ใช่ครับ ค่าสินค้า ครับ ใช่ ใช่ครับ
โดย 395,000 บาทนี้ต้องโอนเงินคืนกลับไปไหมฮะจริงๆไม่จำเป็นต้องโอน
ไม่จำเป็นต้องโอนไม่จำเป็นต้องโอนครับ ครับถ้าโอนกลับไปก็น้องจีน่าเนี่ยก็สามารถเอาเงินตรงนี้ไปวาง วางศาลหรือวางเจ้าที่ไว้ว่าตัวเองไม่ใช่เงินของตัวเองมีคนโอนผิดมาเดี๋ยวก็จะต้องมาฟ้องร้องกันอีกเรื่องราวไม่ควรได้ซึ่งไม่มีเหตุจำเป็นขนาดนั้น
อืม อืม
นะครับ
แล้วอย่างกรณีนี้เนี่ยอ่ะมา ไปพูดถึงมุมมองที่อีกมุมมองหนึ่งสมมุติว่า กรณีนิติกรรมที่ทางจีน่าพูดเอาไว้เนี่ยในไลฟ์สดแต่พอปรากฏว่ามีการตรวจสอบนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่แล้วนะฮะจีน่าบอกว่าเฮ้ยฉันโอนเงินค่ากระเป๋าไปแล้วนะงั้นขอไม่โอนในเรื่องของ ที่มีการลั่นวาจาเอาไว้ว่าจะจ่าย2 ล้านเนี่ยไม่อยากจะโอนให้แล้วล่ะเพราะว่ารู้สึกว่าฉันก็พูดปากเปล่ากับคนในไลฟ์นะไม่ได้บอกไม่ได้ลงบันทึกหรือว่ามีลายลักษณ์อักษรอะไรกันส่วนตัวระหว่างจีน่าและชมพู่อย่างนี้เขาไม่โอนเงินเนี่ยมีความผิดไหมฮะ
คือในเรื่องส่วนนี้คือการทำนิติกรรมไม่ต้องมีรูปแบบก็ได้
อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นเอกสารหรือมีลายมือชื่อของผู้ประกาศอย่างเดียวก็ได้ถือว่าพฤติกรรมที่
อืม มีคนที่รับรู้อย่างที่ท่านรองบอก
รับรู้ใช่ครับมันก็ถือว่านิติกรรมนั้นเกิดขึ้นแล้ว
แสดงว่าสรุปแล้วยังไงก็ต้องจ่ายแน่นอน
นะครับ ก็ต้องดูว่า หลักฐานต่างๆผมไม่ได้ดูรายละเอียดจนว่าเขาประกาศเนี่ยเขาพูดถึงนิติกรรมหรือสิ่งที่เขาจะให้เงิน2 ล้านเนี่ยเขาให้ใคร
อืม อืม
ผมก็ยังไม่ได้บอกเลยนะเขาจะให้กันน้องชมพู่นะ
อ๋อ
ถ้าพูดกันหยาบๆนะเขาบอกเดี๋ยวกูจะให้มึงอ่ะ
อ่ายังไม่ได้เอ่ยชื่อว่าจะให้ใคร
ใช่แต่ในไลฟ์มันมีคนเยอะไงก็มันอาจจะมีเพื่อนเขาอยู่ในนั้นไง
อืมอืม อืม
ถ้าดูแล้วลักษณะ
แสดงว่าในเรื่องนี้เนี่ยไอ้2 ล้านเนี่ยจริงๆเขาไม่จำเป็นต้องให้ชมพู่ก็ได้เขาจะอาจจะเอาไปเอาบริจาคก็ได้
ใช่เป็นเรื่องยากที่น้องชมพู่จะฟ้องแล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยหมายถึงตัวเขา
เอาละส
เพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในไลฟ์สดอยู่แล้วอ่ะ
ิ แต่คือโอเคจีน่ายังไงก็ต้องจ่ายแน่นอน2 ล้านแต่จะจ่ายให้ใคร
ครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของ
ก็ต้องพิสูจน์กัน
ก็ต้องพิสูจน์กันอีกที
ใครจะได้สิทธิ์จากการทำนิติกรรมอันนี้แค่นั้นแหละ
ไอ้เรื่องนี้คุณผู้ชมต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ
ครับ ครับ
แต่แน่นอนครับหลังจากประเด็นนี้เป็นกระแสของเจ้าของกระเป๋าเนี่ยก็โดนชาวเน็ตครับกล่าวหาด้วยว่าบอกว่าเป็นมิจฉาชีพได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงในหน้าที่การงานอีกด้วยนะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยออกแบบเสื้อผ้าส่งออกทางร้านจะมีความรับผิดชอบยังไงในโทษเรื่องนี้ที่เขาบอกว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็อาจจะเสียเวลาด้วยอย่างนี้จีน่าเขาต้องรับผิดชอบไหมฮะทางที่ชมพู่เขารู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ ใช่
เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยก็เสียนะในเรื่องนี้เนี่ยแล้วก็บอกว่าชมพู่เขาดูไม่ได้เป็นคนรวยจริงนั่นนู่นนี่นี่นู่นนั่น
ครับ ครับก็อย่างที่นำเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าความผิดของจีน่านอกจากเรื่องซื้อขายที่เราตัดตอนไปแล้วนะครับมันก็ในเรื่องของความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
อืม ครับ
กับเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์และจากนั้นก็จะเป็นความผิดในเรื่องของละเมิดทางแพ่ง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าทางน้องชมพู่เนี่ยพิสูจน์ได้ว่าตัวเองเสียหายนะครับก็สามารถที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายส่วนนี้ได้ด้วย
ครับ อื ม
ทางแพ่งนะครับเรื่องละเมิด
ก็ หลังจากนี้คิดว่าใครหลายคนนะฮะจะตกลงซื้อขายอะไรกับใครเนี่ยน่าจะ หลังไมค์เนาะหลังบ้านแล้วก็อาจจะมีการทำ นิติกรรมในแบบลายลักษณ์อักษรแล้วอาจจะพูดคุยให้มีสติมากกว่านี้แหละผมว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นนะฮะอาจจะต้องใช้วิจารณญาณมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีสติมากยิ่งขึ้นในการซื้อขายต่างๆเพราะว่าผมเชื่อว่าบางทีอย่างคุณจีน่าถ้าเกิดคุณมองในมุมมองของผู้ซื้อหรือว่าร้านค้าเนี่ยเขาเองก็มีความเสี่ยงนะฮะในเรื่องราวของการรับซื้อของปลอมมาซึ่งเขาเคยบอกด้วยว่าเขาเนี่ยเคยซื้อของปลอมมาจริงๆแล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปหาคืนจากใครไม่ได้แล้วก็สูญเสียไปกว่าครึ่งล้านเนี่ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เขาเองก็ต้องระวังเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมนะลองมอง2มุมนะฮะเพราะในบางมุมเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของความเห็นใจที่เกิดขึ้นกับทางร้านค้าถ้าเป็นเราเราเองก็ไม่อยากโดนหลอกจากผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่เอามาขายของหลอกนะฮะอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายครับก็พูดถึงข้อแนะนำครับเขาบอกว่า8วิธีสังเกตมิจฉาชีพร้านค้าออนไลน์นะฮะจากตำรวจสอบสวนกลางครับ
ครับ คือ มิจฉาชีพเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
อย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยเวลาพูดคุยเนี่ยเขาจะไม่เอาสินค้าโดยตรงหรือที่มีความชัดเจนมาแสดงให้เราดูหรอก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องสังเกตแล้วก็ พวกมิจฉาชีพจะต้องการเงินเร็วที่สุด ถ้าเมื่อไหร่เราจะซื้อขายต้องโอนเงินก่อนอะไรพวกนี้ต้องระวังเรื่องนี้นะครับ
อืม ครับ
มีหลายกรณีแต่ว่ากรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเราไม่รู้จักจริงๆนะครับก็ต้องตรวจสอบให้ดีอย่าเพิ่งไปเชื่อ
อืม
ในการซื้อสินค้าหรือกระทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ทั้งหลาย
ครับ
นะครับบางครั้งมีการส่วนใหญ่นะครับมิจฉาชีพจะเกิดการแสดงตนว่าเป็นบุคคลอื่นเนี่ยโกงกันมากที่สุด
อืม อืม
ฉ้อโกงทางออนไลน์นะแสดงว่าตัวเองหนึ่งแสดงว่าตัวเองเป็นเจ้าที่ของรัฐแสดงว่าตัวเองมีหน้าที่ในการตรวจสอบแสดงว่าตัวเขาเองเนี่ยมีปัญหาทางการเงินว่าเงินได้มาไม่ชอบ
ครับ อืม
นะครับหรือสินค้าที่ได้มาเนี่ยตัวเองได้มาจากคนที่น่าเชื่อถือได้จะอ้างตนเองว่าเป็นบุคคลอื่น
อืม อืมเหมือนที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันเนาะ
เนี่ยนะครับ ใช่ครับ
ครับ แล้วก็มีอะไรฝากไว้อีกไหมฮะสุดท้ายแล้วก็ให้ท่านรองฝากไว้ด้วยแล้วกันนะผู้ที่จะซื้อขายสินค้าออนไลน์หรือว่าผู้ที่จะมีการทำการค้าออนไลน์ครับฝากเตือนไปยังมิจฉาชีพนะฮะแล้วก็ฝากเตือนไปยังผู้บริโภคด้วยแล้วกันครับในการซื้อขายสินค้าออนไลน์
คืออย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนอย่างเคสนี้ที่กระแสสังคมมันรู้สึก ไปทางดราม่าทางด้านจีน่ามากเนี่ยเพราะเกิดจากการที่แสดงออกในการขายออนไลน์ของจีน่าเนี่ยใช้คำพูดที่ไม่ค่อยจะเหมาะสม
อืม ครับ
แล้วก็รุนแรงมีความมั่นใจตัวเองเกินเหตุ
อืม
ทางตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้อย่างที่ผมบอกตั้งทีแรกแล้วว่าเกิดจากการที่ตัวเองทำซ้ำๆแล้วไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำมาผิดหรือถูก
อืม
ไม่มีการตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเถิดไปแล้วด้วยความมั่นใจที่ตัวเอง คิดอยู่อ่ะมันก็เลยทำให้เกิดกระแสสังคมแล้วก็เกิดความเสียหายกับคนอื่นแล้วจะมาบอกว่าวันนี้ต้องขอโทษยกมือไหว้แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาได้รับไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันจะหายได้ไหม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคิดก่อนไตร่ตรองก่อนนะครับปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดส่วนทางด้านฝ่ายผู้ที่จะบริโภคสินค้าออนไลน์นะครับ
ครับ
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังและ พยายามติดต่อข้อมูลข่าวสารดูบ้างว่าเวลาที่เขาโกงกันโกงยังไง
อืม
พฤติกรรมที่เราได้รับเนี่ยคล้ายๆกับเคสอื่นไหม
อืม
ถ้าคล้ายกันเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนเพื่อความมั่นใจก็โทรหาผู้รู้ปรึกษาผู้รู้ก่อนว่ามีคนมาแนะนำอย่างนี้งี้เราจะทำยังไงอย่าเพิ่งไปตัดสินใจ
ครับ
โดยเฉพาะเมื่อไหร่จำเป็นต้องโอนเงินทันทีเนี่ยให้ชะลอไว้ก่อนเลยครับแล้วปรึกษาคนที่มีความรู้โดยเฉพาะเจ้าที่ตำรวจเองนะแต่โรงพักมันมีทั่วประเทศอยู่แล้วเข้าไปปรึกษาหรือโทรปรึกษานะครับทางเจ้าที่ตำรวจก็จะให้ข้อมูลที่ชัดเจนอย่าไปเชื่อและคิดว่าตัวเองคิดถูกนะครับบางครั้งเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับก็ฝากไว้ครับ
อืม ครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยแล้วกันนะฮะเห็นในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อขายที่รู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองไม่ได้รับความปลอดภัยนะฮะหรือว่าโดนหลอกแน่นอนเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะสอบสวนกลางนะครับหรือว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาก็จะมีการตั้งนะฮะในเรื่องของทางด้านของปราบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับเป็นศูนย์ปราบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนั่นเองโดยคุณผู้ชมสามารถจริงๆง่ายๆเลยครับเข้าไปในแฟนเพจหรือว่าคุณโทร 191 ก็ได้นะฮะวิธีการง่ายที่สุดเลยนะครับเพื่อที่จะแจ้งความร้องทุกข์นะครับตามสน.หรือสภ.ใกล้บ้านคุณนะฮะเรื่องราวแบบนี้จะได้ไม่เกิดขึ้นแล้วก็ฝากไปยังผู้บริโภคนะครับยังไงใช้สติก่อนแล้วกันนะครับในการซื้อขายสินค้าต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ดีถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะในเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยให้ชะลอการซื้อขายเอาไว้ก่อนนะฮะอาจจะมีการปรึกษาเจ้าหน้าที่อย่างทนายนะฮะอาสาก็มีตามประจำสน.เหมือนกันนะครับคุณเข้าไปสอบถามได้เลยนะฮะ ทุกท่านเนี่ยก็พร้อมที่จะ รับคำแนะนำนะฮะต้องบอกว่าเป็นให้คุณผู้ชมนะครับในเรื่องของการติดตามข้อกฎหมายต่างๆนั่นเองนะฮะส่วนใครที่มีเรื่องของคำถามนะฮะเกี่ยวกับข้อกฎหมายแบบนี้แล้วก็รวมไปถึงประเด็นสังคมที่เกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแน่นอนนะครับเป็นประจำในทุกวันเวลาแบบนี้นะครับทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติในรายการ Law Around กฎหมายน่ารู้ซึ่งในตอนนี้เราออนทางแฟนเพจของ Law Around นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของข้อกฎหมายและก็ติดตามประเด็นที่น่ารู้ในสังคมในปัจจุบันนั่นเองซึ่งในวันนี้ผมฟารุกพลวันนะครับก็ต้องขอขอบคุณครับพันตำรวจเอกธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาครับขอบคุณครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้อย่างที่ผมบอกตั้งทีแรกแล้วว่าเกิดจากการที่ตัวเองทำซ้ำๆแล้วไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำมาผิดหรือถูก
อืม
ไม่มีการตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเถิดไปแล้วด้วยความมั่นใจที่ตัวเองคิดอยู่มันก็เลยทำให้เกิดกระแสสังคมแล้วก็เกิดความเสียหายกับคนอื่นแล้วจะมาบอกว่าวันนี้ต้องขอโทษยกมือไหว้แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
เขาได้รับไปแล้วเนี่ย
อืม
มันจะหายได้ไหม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคิดก่อนไตร่ตรองก่อนนะครับปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดส่วนทางด้านฝ่ายผู้ที่จะบริโภคสินค้าออนไลน์นะครับ
ครับ
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังและ พยายามติดต่อข้อมูลข่าวสารดูบ้างว่าเวลาที่เขาโกงกันโกงยังไง
อืม
พฤติกรรมที่เราได้รับเนี่ยคล้ายๆกับเคสอื่นไหม
อืม
ถ้าคล้ายกันเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนเพื่อความมั่นใจก็โทรหาผู้รู้ปรึกษาผู้รู้ก่อนว่ามีคนมาแนะนำอย่างนี้งี้เราจะทำยังไงอย่าเพิ่งไปตัดสินใจ
ครับ
โดยเฉพาะเมื่อไหร่จำเป็นต้องโอนเงินทันทีเนี่ยให้ชะลอไว้ก่อนเลยครับแล้วปรึกษาคนที่มีความรู้โดยเฉพาะ
อืม
เจ้าที่ตำรวจเองนะแต่โรงพักมันมีทั่วประเทศอยู่แล้วเข้าไปปรึกษาหรือโทรปรึกษานะครับทางเจ้าที่ตำรวจก็จะให้ข้อมูลที่ชัดเจนอย่าไปเชื่อและคิดว่าตัวเองคิดถูกนะครับบางครั้งเนี่ย
ครับ ครับ
เหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับ
อืม